นี้มาต่อกันนะครับ ก็ จะตัดแบบเป็นซาซิมินะ ไว้สำหรับกินซาซิมิกัน จะยาวๆหน่อย บางคนอ่ะเขาจะตัดยาวแบบนี้ไปเลย แล้วก็ตัดค่อยๆตัด แต่ว่าจะบอกว่ายาวขนาดเนี้ย ตู้เย็นบ้านผมใส่ไม่ได้ โอเคครับ ตัด เหมือนเดิม กรีดทีเดียว ลงไปเลย กรีด นี่ได้มาละชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวอันเนี้ยมันยังเอาไปทำเป็นซาซิมิไม่ได้ แต่ผมจะแบ่งเนื้อปลาให้เสร็จก่อนทีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะใช้ถึง แค่ประมาณนี้ เพราะว่าความหนาของเนื้อยังมีอยู่ ส่วนพวกนี้ ไม่พ้นวิธีเดิม เอาไปทำสเต็กซะ โอเค นี่เราทำเอาละทีนี้ได้เนื้อมาสองส่วน ส่วนนี้สวยใช่ไหม เอาไว้ห่อข้าวฟิตยังไม่ทำ อันนี้สวยมาก ส่วนนี้เห็นเนี่ยตรงนี้ยุ่ยๆเห็นไหม ทำนี้ก่อนแหละ พอหั่นจะเห็นเส้นกลาง เส้นกลางมันจะมีพวกเอ็นพวกอะไรเงี้ย บางทีบางคนเขาจะกินไม่อร่อย บอกไม่อร่อยก็จะตัดออกกัน จะให้ดูว่าเส้นกลางอย่างเดียวกินมันจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ลองดู วันนี้มีนักชิมมาครับ งั้นมันชิมไม่คุ้ม เอาละ อันนี้กรีดมาจนถึงตรงชั้นเนื้อเลยนะ พอถึงหนังดิไม่ใช่เนื้อ กรีดเนื้อไปให้ถึงหนัง พอถึงปุ๊บ บิดมีด สไลด์ลงไปตามเนื้อ ไปตามชิ้นเนื้อเข้าไป ก็จะ หนังจะออกมาอะไรไหม อย่ามายกอย่างนี้ ปิด เสร็จแล้วก็ ฟึบไป ระวังด้วยไม่ใช่มีดหลุดปุ๊บปาดเข้าเนื้อตัวเองเรียบร้อยเข้าโรงพยาบาล โอเค ได้เนื้อ ส่วนนี้ ตัดแต่งชิ้นเนื้อกันหน่อย เพราะว่าเราจะไปทำซาซิมิใช่ไหม เนื้อชิ้นต้องสวยๆ ตรงนี้ยุ่ยๆ ออก ที่แน่ๆที่เอาออกไป เรื่องอะไรจะทิ้งใช่ไหม เนื้อส่วนดีๆทั้งนั้น โอเค ใส่ถ้วย ไอ้พวกเนี้ยเศษๆเนี่ย แนะนำให้เอาไปทำลาบอร่อยมากเด็ด ตรงนี้มัน คงไม่มีใครคิดอยากจะกินมันเพราะเดี๋ยวจะเลี่ยนกันเร็ว แล้วก็กีบมันออกไป ทิ้งครับ ส่วนนี้ทิ้งไป
เออเอาไปผสมกับลาบได้นะ
ช่างมันเถอะ อันนี้หนังตรงนี้บางคนเขาบอกว่า มันเป็นส่วนที่ไม่น่ากิน แต่ผมลองกินแล้วมันก็บอกเขาบอกขมนะ แต่ผมกินก็รู้สึกเฉยๆ หรือลิ้นตะเข้เองก็ไม่รู้ ลองทำแบบ เอาหนังออกไปด้วยเลยแฟน มันจะสไลด์ค่อยๆสไลด์ สไลด์บางๆสไลด์สไลด์ไป ทำแบบพวกนี้ต้องค่อยๆใจเย็นๆ อยากได้งานสวยๆใจเย็นนิดนึง เป็นเพราะว่าทักษะมีดมันยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ก็เลยแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะให้เหมือนญี่ปุ่น เชฟทำชงเชงชงเชงเสร็จ นั่นก็ทำเป็นปีครับ แน่นอนส่วนนี้เดี๋ยวไปทิ้ง เก็บทำลาบหมด ทำมันทุกเมนูครับ เนื้อได้มาเยอะขนาดนี้ อยากจะทำกี่เมนูก็นึกออกก็ทำไป เดี๋ยวจะมีแชร์เมนูกัน โอเค อันนี้ยังเหลืออยู่หน่อยนึง จื้อ ย้ำอีกทีว่ามีดต้องคมจริงๆนะครับ เฉือนไม่ค่อยจะขาด แซลมอนเนื้อมัน ต้องบอกว่าเหนียวด้วยแล้วก็ลื่นด้วย โอเค ตัดให้มันชิ้นเท่าๆกัน ได้ละ1ชิ้นสำหรับเอาไปทำซาซิมิ นี้ หั่นเต๋าหั่นอะไร เตรียมลาบหมดแล้ว นี่นะครับอันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อน เรามาทำที่เหลือกันต่อ อันนี้เนื้อส่วนที่เหลือ ถ้าเห็นไปร้านขายบางทีเขาจะเอา เนี่ยทีละชั้นแล้วก็เอาเนื้อมาโปะกันเอาไว้ อันนี้ เหมือนกันเห็นเส้นกลางไม่เอาเส้นกลางตัดหางเส้นกลางมา ปาดมันลงไปเหมือนกันทีเดียว เอาลงไปให้ถึง ตัวชั้นหนัง ถึงหนังปุ๊บเหมือนเดิม จับมีดนอน ไหลไปตามหนังเขา ค่อยๆเฉือนเข้าไป อันนี้หนังจะออกมาเยอะหน่อย โอเค พยายามวางเนื้อให้มันดีๆ ขอทำอย่างเงี้ยง่ายกว่า หมุนไปหมุนมาขออภัย จับเอาที่มันถนัดมือไม่มีอะไร โอเค เรียบร้อย ตัวหนัง จะบอกว่าอย่าทิ้ง ทำได้เยอะ ตัวเนี้ย เป็นเพราะว่าทำตอนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เลยแบบดูยุ่ยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมตัดออก ตัดแต่งมัน ตรงนี้เหมือนกัน ส่วนที่เขาบอกไม่ดีออกซะ ไม่ บอกไม่ดีนี่แบบของพวกเรานี่กินกันหมด ผมไม่มีข้อมูลพวกโภชนาการนะ เลยบอกไม่ได้ ตรงไหนแม่งมีโอเมก้าเยอะอะไรบอกไม่ได้ครับ โอเค ก็ นี้ หั่นให้หมด หั่นเป็นลูกเต๋าไปเลย ใหญ่ๆหน่อย เวลาเคี้ยวจะได้มันๆ
นกเต่านี่ชื่ออะไรฮะ
เต๋าผมไม่แน่ใจต้องถามพี่เต๋าดูอีกที เล่นหมด บาทสองบาทเอาหมด โอเค ต่อ ตรงนี้ จับดูแล้วเป็นเอ็นนะครับ ทิ้งไปเลย ไม่ต้องเอาเก็บไว้ใช้
ตัวเอ็นกินไม่ได้เหรอ
เอ็นมันเหนียวมากครับ
อืม
เหมือนกัดเส้นเชือกอะกัดยังไงกัดไม่ขาด
เออลองหั่นเอ๊ะเดี๋ยวหั่นไม่ขาดด้วยเหรอ
นะ หั่นแทบไม่ขาดเลย
เออลองหั่นให้ดูหน่อย
อยากรู้ใช่ไหมว่าเอ็นหั่นขาดไม่ขาด เดี๋ยวดูให้ นี่ตรงกลางเนี่ยเอ็น เห็นไหม เห็นป่ะ เนี่ยเป็นเส้นเนี่ย เส้นที่ดึงยืดๆออกมาเนี่ยคือเอ็น ทิ้งไป มันไม่ เมื่อก่อนก็ไม่รู้ พอทำเสร็จปุ๊บกินอ่ะ เจอเอ็นเรียบร้อย เคี้ยวตั้งนานไม่ออกสักที ตัวนี้ เห็นมีตรงกลางนี่ อย่างที่บอก เป็นเอ็นเหมือนกัน แต่ว่า ตัวนี้มันค่อนข้างนิ่มอยู่ ไม่ค่อยอะไรมาก เพราะฉะนั้น ตัดกินเลย ตัดมันตัดมัน ตอนแรกทำไปทำมาก็จะไม่ค่อยจะมีเศษๆเหลือๆใช่ไหม พอตอนเริ่มตัดแต่งเท่านั้นแหละ มาบานเลย มาแต่งไปดู หนัง เอาไปทอดได้ แต่ว่านี่ เมื่อกี้ผมตัดเบี้ยวนี่หว่า <laughs> โอเคครับ ตัดเบี้ยว ตัดเบี้ยว โทษที แค่ตรงเอ็นออก นอกนั้นหั่นเต๋าแล้วก็ เดี๋ยว เป็นเอ็นทั้งเส้นเลยเห็นไหม ทิ้งครับ ไม่เอาไว้อะ
<coughs> ถ้ากินแล้วรสชาติจะเป็นไงครับ
ฮะ
ส่วนเอ็น
มัน ต้องเรียกว่าไงอะ รสชาติมันก็อาจจะมีมั้ง แต่ว่ามันเคี้ยวไม่ออกอะ ตัวนี้เอาไปทอดได้ แต่ว่า ถ้าเกิดทอดทั้งๆที่มันมีชิ้นสีส้มๆเงี้ย เวลากินปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ เวลาลองไปทอดอ่ะ มันสีส้มมันจะสุกช้า มันจะไม่กรอบ ตอนหลังมันอาจจะไหม้ได้ด้วย ฉะนั้นเราก็แล่ส้มออก เหมือนเดิม เอามีดวางนอน ค่อยๆถู หนังปลาเนี่ย เป็นส่วนที่แบบ เหนียวสุดของปลาละ ถ้าไม่ไอ้นี่ไปตรงๆ แทบไม่ออกเลย คือมีดต้องคมจริงๆด้วย มันถึงจะ เฉือนหนังตัวหนังปลาเนี่ยได้ เคยมีแบบ มีดตอนนั้นยังไม่ได้ รับมีดใหม่ๆ หั่นไปปุ๊บ ถึงตรงนี้ เอ้ย หั่นไม่ออกแล้ว เนี่ย ติด เนี่ย ขนาดอันเนี้ย มีคมนะ หั่นยังไม่ค่อยจะขาดเลยนะ นี่ขาดแค่ตัวเนื้อเอง เหมือนเดิม มีอะไร เอะอะ อะไร ทำลาบ เหลือเศษเหลืออะไรหมด ครับ โอเค ว้าว ได้เป็นชามเลยครับ แน่นอนอันนี้ เก็บครับ ห่อไว้ พวกนี้เราแช่ฟิตหมดเลยอะ ไม่เอาไว้ เอาล่ะเราจะมา หั่นแบบ ซาซิมิกิน พอดีไม่มีข้าวไม่ให้ทำ ซูชิแทนอันนี้ซาซิมิไปก่อน ที่จริงบางทีโต๊ะล้างใหม่ได้ก็ดีแต่ตอนนี้ครัวผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ ตัวมีด เป็นไปได้ มีดต้องแห้งตลอดเวลา เห็นจะมีลาย ข้างๆใช่ไหม เอาลาย หันกับมีดเป็นอย่างนี้ เวลาหั่น เราหั่นมาปุ๊บ ชิ้นแรกอะใหญ่อยู่แล้ว ค่อยๆหั่นเข้าไป ซาซิมิกินมันต้องการให้มันมี texture เยอะๆเนื้อมันต้องหนาหน่อย ไม่ใช่แบบไปกินตามที่ต่างๆนี่แบบมาชิ้นบางๆกินแทบไม่รู้สึก โอเค หั่นเข้าไป ชิ้นมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หรือหั่นผิดทางวะเนี่ยถูกก็ได้ ที่จริงจะบอกว่ามันไม่จำกัดหรอกนะว่าจะต้องหั่นทางนี้ทางนี้ หั่นยังไงก็ได้ให้มันชิ้นๆอ่ะ มันก็อร่อยเอง อร่อยตอนกินนะ โอเค หั่นเข้าไป พยายามหั่นให้ได้ไปในมีดเดียว เพราะว่า เดี๋ยวเนื้อมันจะแตกออก โอเค จะได้ ใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ย โอเค ตอนใกล้หมดแล้วก็ ใหญ่นี้ หั่นสัก3ชิ้นเนาะ เอาไว้แบบเผื่อคนอยากกินแบบก้อนๆคำๆแบบใหญ่เต็มคำเลย จัดไป โอเค นี่ นี่ อันนี้ ตัวท้องมัน น่ะ หั่นผิด ถ้าหั่นผิดปุ๊บเจอเนื้อเป็นอย่างนี้เลย นี่ลองเปลี่ยนมุมนะ ไม่เสียแล้วให้มันไปคูเรา โอเค โอเค อันนี้ชิ้นมันจะเรียวๆหน่อยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ตั้งมีดมากถ้าเกิดแบบเฉือนแบบบางๆอันนี้เราตั้งมีดมันก็เลยแบบ ได้อย่างนี้ เพราะว่ามันเอาไปกินหลายๆคนนะ แล้วก็ ที่เหลือเหมือนเดิมกินเป็นคำ เป็นคำ โอเค ทีนี้จะใส่จานเอาไว้กินเลยอ่ะ เตรียม จานใช้เป็นจานนี้ จัดครับ ไม่ต้องจัดอ่ะ <laughs> บางทีแบบ วางนะลองวาง ชิ้น ได้ตามลำดับที่เราตัดมา ชิ้นมันจะเรียงลำดับกันสวย เรียงเข้าไป พอเรียงแล้วตามด้วยตรงนี้ ตอนนี้พอดีไม่มีน้ำจิ้มมาก ปกติน่าจะกินกับพวก ยูสุเอ้ยไม่ใช่พอนสึกับพวกหัวไชเท้าขูด อันนี้สูตรเด็ดเลยได้มาจากเพื่อนก็ชอบมาก วันนี้ผมก็ใช้ วาซาบิแหละ เป็นสูตรต้นตำรับ เดี๋ยว ขอหาวิธีเปิดแป๊บนึง โอเคมาจัดต่อนะ นี่ ได้หมดแล้ว วาซาบิเนี่ย เรากินกันไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าผมซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆไงทีเดียวในห้าง ก็เลยแบบเอามาแช่ฟรีซไว้ มันก็เลยเป็นพวก ออกเป็นแนวมีเกล็ดหิมะติดอยู่ แล้วเพื่อความสวยงามก็เอามาปั้นมันนิดนึง พยายามกดๆให้มันรวมกัน กดก็ไม่ค่อยจะติด มันมีน้ำเยอะ มันก็เลยแบบกดไม่ติดนั่นเอง โอเค กดมันใส่ไป เขียวแต้มมาหน่อยหนึ่ง พอไหมเวลากินน่ะวาซาบิเท่านี้
อืมสำหรับคนไทยประมาณเท่านี้ถือว่าไม่พอครับ
เป็นสำหรับคนไทย แล้วของพวกเราล่ะ ก็ไม่พออยู่ดีอะ
อ่า คือวาซาบิอะแต่ละเจ้ารสชาติจะต่างกันนะครับ แนะนำให้ลองชิมก่อนแล้วค่อยตัดสินว่ามันพอหรือไม่พอ
งั้นชิม อันนี้พอไหม เมื่อกี้ชิมวาซาบิเป็นไง เผ็ดไหม อันนี้พอยัง
น่าจะพอ
ตรงที่พอเนี่ย ไม่ใช่แค่ปั้นอยู่ที่นิ้วผมนะ กองนี้ด้วย โอเค เสร็จแล้ว เหมือนเดิม กินกับ โชยุ โชยุนี่คิโคแมน หมดขวดพอดีอีก ตรงนั้นแหละ โอเคครับ ก็จบการ ทำ แล่ปลาแซลมอน แล้วก็มีทำซาซิมินิดหน่อย โอเค ก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้มาเมนูหน้าก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ